สวัสดีครับ วันนี้ร้านเจมบิ๊กไบค์เชียงราย มีรถเข้ามาใหม่ครับ มานำเสนอครับ คันนี้เป็นรถยอดฮิตอีกคันหนึ่งนะครับ เป็น Honda นะครับ ยี่ห้อ Honda นะครับ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับ เป็นตัว Limited โครงแดงครับ อันนี้เดี๋ยวให้ดูสภาพโดยรอบนะครับ คันนี้สภาพสวยนะครับ เดี๋ยวให้ดูสภาพโดยรอบนะครับ เดี๋ยวมาแจ้งตำหนิคร่าวๆนะครับ คันนี้สภาพก็จะแบบเดิมนะครับ มีของแต่งบ้างเล็กน้อยครับ ของแต่งหลักๆที่เด่นชัดก็จะเป็นท่อนะครับ ท่อ Leowin นะครับ เป็นปลายนะครับ เป็นไทเทเนียมนะครับ เป็น slip-on ครับ มีท่อเดิมให้นะครับ แล้วก็จะเป็นไฟเลี้ยวแต่งนะครับ ไฟเลี้ยวแต่งด้านหลังนะครับ เป็นไฟเลี้ยวตาแมว แล้วก็จะมีการลอยถังครับ การลอยถัง แล้วก็การ์ดแฮนด์ครับ อุดกระจกนะครับ แล้วก็เป็นชิลแต่งนะครับ ทรงสูงขึ้นมานะครับ เป็นชิลแต่งนะครับ ของเดิมมันจะเป็นสีใสนะครับ แล้วก็จะมีการ์ดหม้อน้ำครับ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ของแต่ง คันนี้เดี๋ยวแจ้งตำหนิคร่าวๆนะครับ คันนี้มีล้มแปะมานิดหนึ่งนะครับ ตรงตรงจะมีตำหนิตรงปลายแฮนด์ปลายเบรกนะครับ ตรงนี้นะครับ มีรอยนิดนึงนะครับ แล้วก็จะมีรอยตรงแคงเครื่องนะครับ ฝั่งนี้นะครับ นะครับ ตรงรอยตรงนี้ผม อันนี้คือเป็นรอยล้มแปะมานะครับ ก็จะมีตรงนี้เป็นรอยนะครับ คือไม่ได้มีแตกมีอะไรนะครับ ก็คือเป็นรอยตรงนี้ผมก็คือแจ้งตำหนิประมาณนี้นะครับ ถ้าลูกค้าที่ซื้อไปไม่ไม่ชอบก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เพราะอะไหล่ Honda ไม่แพงนะครับ ฝาครอบตัวนี้รู้สึกเบิกศูนย์ก็พันกว่าบาทครับ ไม่แพงครับ ก็ท่อก็จะอาจจะมีตำหนิตรงนี้นะครับ ท่อก็จะเป็นรอยนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้เป็นเอฟเฟกต์จากน่าจะรอยล้มแปะนะครับ เป็นรอยนิดเดียวครับ แต่ตรงนี้ไม่มีบุบนะครับ ท่อไม่มีบุบไม่มีเบี้ยวนะครับ นะครับ แล้วก็จะมีตรงกันตกนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นรอยนิดหนึ่งโอเคครับ แฟริ่งสวยครับ แฟริ่งไม่มีรอยครับ โครงสวยครับ ถังสวยครับ ประมาณนี้คร่าวๆตำหนินะครับ ยางก็เป็นยางเดิมโรงงานนะครับ โซ่สเตอร์เดิมโรงงานใช้ได้อีกนานครับ ด้านนี้สวยๆครับ ไม่มีรอยครับ มีแค่ด้านนู้นนะครับ สต็อปเปอร์อะไรสวยครับไม่มีไม่มีรอยเชื่อมนะครับ ไม่มีรอยเชื่อมจากการล้มมานะครับมีแต่รอยเชื่อมจากโรงงานนะครับ นะครับรอยเชื่อมจากอันนี้เป็นรอยเอ่อเชื่อมจากศูนย์นะครับสต็อปเปอร์สวยครับ โครงสวย นะครับ คันนี้เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันครับ คันนี้เลขไมล์วิ่งมาเพียง หกพันสามร้อย กิโลครับ ถือว่าไมล์น้อยมากครับสภาพสวยครับไมล์แท้การันตีไมล์แท้นะครับ ซื้อจากผมซื้อจากเจ้าของโดยตรงเลยนะครับคันนี้รถในเล่มจะเป็นสองมือแท้เลยนะครับผมซื้อจากเจ้าของมือที่สอง ครับ เจ้าของมือที่สองแกซื้อต่อจากน้องคนรู้จักมาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เป็นโอนไปชื่อแกปุ๊บแล้วก็ ผมก็ไปซื้อต่อของแกมานะครับ ก็คือเป็นรถสองมือแท้นะครับ ถังสวยครับไม่มีริ้วรอยนะครับกุญแจมีให้สองดอกครับ book service คู่มือมีให้ครบนะครับเล่มทะเบียนครบนะครับ โอเค สภาพเครื่องสภาพนะครับ สวยใสครับ ไม่มีรอยล้มนะครับด้านนี้ มีแค่ด้านนู้นนะครับที่จะมีรอย นะครับประมาณนี้ นะครับคอท่อใสๆครับ หม้อน้ำสวยๆครับคอสะอาดครับด้านในครับ นะครับสวยงามครับประมาณนี้ยางหน้าก็เป็นยางเดิมโรงงานนะครับ โอเค ฟังเสียงเครื่องกันครับ ไฟเครื่องดับปกตินะครับ เอ บี เอส ออกตัวดับปกตินะครับ ระบบไฟใช้ได้ทุกจุดนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ด้านหน้านะครับ ไฟต่ำไฟสูงนะครับ นะครับไฟต่ำไฟสูง ไฟเลี้ยวด้านหลังนะครับ ไฟเบรกนะครับ ครับ ระบบใช้ไฟใช้ได้ทุกจุดนะครับ เดี๋ยวขับขี่ให้ ได้ชมกันนะครับ เสียงท่อจะนุ่มๆนะครับ Rio Wind เสียงไม่ไม่หนวกหูมากนะครับสำหรับคนที่ชอบเสียงนุ่มๆนี่คือ ท่ออ่าตัวนี้ตอบโจทย์ได้ดีนะครับ เสียงเครื่องแน่นๆครับ โอเคครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ คันนี้ผมเปิดราคาไว้ที่ หนึ่งแสน ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ บอกไว้ก่อนว่าฟรีดาวน์นะครับ ลูกค้าที่จะออกรถนะครับ คันนี้ ฟรีดาวน์ ในใน การออกรถนะครับฟรีดาวน์ออกรถจ่ายแค่ค่าดำเนินการ นะครับ จ่ายแค่ค่าดำเนินการ เก้าพัน บาทจบทุกอย่างนะครับ สภาพสวยๆครับ ใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สอง หก สี่ หก เจ็ด ห้า Facebook James Wolf Rider นะครับ รถอยู่จังหวัดเชียงรายนะครับ ใครหาอยู่รีบจับจองกันเข้ามาได้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ